กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง ผมอ่านหนังสือธรรมะหลายเล่ม ได้กล่าวถึงคนตายว่า บางคนไปเกิดทันที บางคนต้องรอการตัดสิน บางคนไปเป็นสัมภเวสี ที่ลูกสงสัยก็คือว่าที่มีลักษณะแตกต่างกันอย่างนี้
เลยจ้า
เป็นเพราะได้กระทำกรรมไว้อย่างไร ถ้าลูกจะอุทิศให้ทั้งสามประเภทจะมีทางเป็นไปได้หรือไม่เจ้าค่ะ
โอ้ยถ้ายังไงอ่ะ คือเป็นอย่างนี้ความจริงเขาตายแล้วเกิดทำไมเกิดทันทีเหมือนกัน
อ๋อ
ตายแล้วก็เกิดเป็นผีบ้าง
ครับ
ตายแล้วเกิดเป็นเปรตบ้างเกิดเป็นสัตว์นรกบ้างเกิดเป็นอสุรกายบ้างเกิดเป็นเทวดาบ้างเกิดเป็นนางฟ้าบ้างเกิดเป็นพรหมบ้างเกิดทั้งหมดเขาเรียกเกิด ที่ท่านถือว่าต้องเกิดในโลกมนุษย์ต่างหากที่นะรายนี้นะเข้าใจผิด
อ๋อ ครับ อ๋อ
คำว่าตายแล้วเกิดก็เกิดทันทีทันใดแต่ที่อยู่ต่างกันเพราะอะไรไหม
ครับครับ
ถ้าเขามีบุญขณะที่เขาไปนะ ความจริงในตอนก่อนเขาอาจจะมีบาปมากๆฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมุสาวาทโกหกเกลือศีลห้าทุกอย่างขาดครบถ้วนนะแต่ถ้าบังเอิญเวลาจะตายจิตเริ่มเป็นกุศลหน่อย
อ๋อ ครับ อ๋อ
เวลานั้นกุศลนำไปสวรรค์ก่อนไม่ใช่ไปนรกทีเดียว
ครับครับครับ
ถ้าหมดบุญจากสวรรค์จึงจะลงนรกนี่มันไม่แน่นอนนักนะ
อ่า
กรวมความว่าคนที่ตายไปอยู่ไหนสุดแล้วแต่กฎของกรรมก่อนตาย
โอ้
ถ้าก่อนจะตายจิตจับกุศลก่อนไปสวรรค์ก่อน แม้จะทำบุญมากมากๆแต่ก่อนจะตายจิตจับอกุศลไว้ก่อน ก่อนตายไปนรกก่อน
ขนาดบุญเยอะๆที่ทำไว้ยัง
ใช่ก็ไปนรกก่อนดิหากินซะก่อน
โอ้
ก็รวมความว่าทุกคนตายแล้วเกิดทันทีเหมือนกันหมดคนถามไม่เข้าใจพลาดนึกว่าเกิดเป็นมนุษย์เลยนะจ๊ะ
ครับครับครับ ครับแหมหวาดเสียวน้องพ่อ
ทำไมเด้
แหมนึกว่าลงจากสวรรค์แล้วจะมาค้างมนุษย์บางทีมันดิ่งลงไปได้เลย
ก็ไม่แน่เทวดาที่ฉลาดเขามี
อ๋อทำยังไงครับจึงจะฉลาดครับพ่อ
เทวดาที่ฉลาดเนี่ยบางทีเขาเป็นเทวดาแล้วเขารู้กฎของกรรมเขามากใช่ไหม
อ๋อ
ถ้าจุติคราวนี้ต้องพุ่งเหลาลงนรกทันที
อ๋อ
แกก็เลยไม่ยอมให้หมดอายุไขของแก
ครับครับ
ลงมาก่อน
อ๋อ
ลงมาก่อนก็หาที่เกิดที่ค้างที่เมืองมนุษย์ที่พอกับบุญญกรรมของแกนะ
ครับครับ
มีบุญอยู่ในตระกูลไหนได้อยู่ในตระกูลนั้นก่อนแล้วก็ทำบุญต่อไปขึ้นสวรรค์ใหม่
อ๋อ
ไอ้นรกก็คอยนะอย่าเผลอเชียวนะเผลอมันจวกแหลก
ปั๊บทันทีเลยโอ้
อย่างฉันเนี่ยไม่ต้องห่วง
ทำไมพ่ออย่างพ่อ
ถ้าเผลอเมื่อไรไม่ต้องขึ้นนานนัก
โอ้โห
สร้างบารมีไว้เยอะบาป
โอ้ เรียกสมบูรณ์แบบเลยนะ
ใช่ใช่
ครับครับอย่างนั้นก็เอาจิตเป็นกุศลไว้ตลอดเวลานะเดี๋ยวตายแล้วจะได้ไม่พลาด
อย่างที่ท่านไหนจะเจริญกรรมฐานเนี่ยฝึกอารมณ์เป็นกุศล
ครับ
ฝึกอารมณ์ที่เป็นกุศลให้ทรงตัวอารมณ์นี้ถ้าเวลาใกล้จะตายบุญทุกอย่างมันจะรวมตัว
อ๋อ
แล้วมันก็จะดึงใจแล้วภาวนาเอง
ครับ